น้ำหมัก6พลัง ปราบหนอนกลับไปชมกันครับ
มีหนอนด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับซูมให้ดูหนอนพ่นพ่นเริ่มไต่กระดุกกระดิก
เจ้าหนอนเนี่ยมันสร้างใยตาข่ายขึ้นมาป้องกันตัวมันครับ มันป้องกันตัวเก่งมากครับผม หลังจากฉีด5พลังไปรอบแรกนะครับ ยังอยู่ดีมีแฮงอยู่ครับผมนะเดี๋ยววันนี้จะเติมน้ำส้มสายชูเข้าไปลองดูนะครับสำหรับหนอนนะครับนี่คืองานทดลองนะครับสำหรับหนอนก็ดื้อด้านอยู่นะครับหนอน ส่วนเพี้ยนั้นได้ผลไปแล้วนะครับ เพี้ยไม่ต้องห่วงเอาสัก2หยดนะครับ โอ้ลงเยอะเลย <laughs> เอาลองดูครับลองดู ตรงนี้นะครับเป็น6พลังเข้าไปแล้วนะครับ เติมน้ำส้มสายชู
นี่จะให้ดูนะครับ มีอาการนะครับ ดูไม่ดีแล้วครับ ตัวหดงอนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ผมไปเด็ดมาจากต้นผักกาดคือผมพ่นไปเมื่อเช้านะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วอาการไม่ดีเลยนะครับ ก็คือน้ำหมัก6พลังได้ผลนะครับผมโอเคครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับมันเป็นคลิปต่อเนื่องกันนะครับ จากน้ำหมัก5พลังนะครับ เติมน้ำส้มสายชูเข้าไปอีก1